Hi-Res Audio คืออะไรครับ คลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆกันครับ Hi-Res Audio ย่อมาจาก High Resolution Audio นะครับ เป็นคำที่เราใช้เรียกกลุ่มไฟล์เพลงที่มีความละเอียดสูง ซึ่งไฟล์เพลงพวกนี้นะครับจะให้คุณภาพของความละเอียดเสียงเนี่ยมากกว่าปกติครับ โดยส่วนใหญ่จะอยู่ที่ เก้าสิบหก กิโลเฮิรตซ์ ยี่สิบสี่ บิต หรือ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ ยี่สิบสี่ บิตนั่นเอง ทีนี้เวลาที่เราฟังเพลงแบบ Hi-Res Audio เนี่ยมันก็จะได้ความละเอียดของเสียงที่มีมิติมากขึ้น ฟังแล้วรู้สึกว่าสนุกขึ้น แต่ทั้งนี้ครับตัวแอปที่เราใช้ฟังเพลง หรืออุปกรณ์ที่เราใช้ฟังเพลงเนี่ยก็ต้องรองรับ Hi-Res Audio ด้วยนะ อย่างหูฟัง nubwo X เก้าศูนย์หนึ่ง หูฟังบลูทูธไร้สายรุ่นนี้นะครับก็รองรับการใช้งานแบบ Hi-Res Audio ด้วยนะ มันจะมีเขียนบอกหน้ากล่องตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถเอาหูฟังรุ่นนี้ไปเชื่อมต่อบลูทูธฟังเพลงแบบ Hi-Res Audio ได้ ไม่ว่าจะเป็น Hi-Res Audio ปกติ หรือว่า Hi-Res Lossless Audio นะครับ แต่ต้องแจ้งนิดนึง หากใครที่ใช้ iPhone นะครับการเชื่อมต่อบลูทูธเนี่ยจะไม่สามารถใช้ Hi-Res Audio ได้นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเป็นข้อจำกัดด้าน Bluetooth Codec ของตัว iPhone เองนะครับ แต่ Android ปัจจุบันหลายรุ่นนะครับมี Bluetooth Codec ที่รองรับแบบ แอล แดค กับ แอล เอช ดี ซี นะทำให้เราสามารถรองรับการฟังเพลงแบบ Hi-Res Audio ได้นั่นเอง และถ้าเพื่อนๆกำลังสนใจหูฟังที่รองรับ Hi-Res Audio นะครับ nubwo X เก้าศูนย์หนึ่ง ตัวนี้ถือเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยครับ